อามาเชนยาปรัมปรัมปาคนละเรื่องพี่ต้น ตัวนี้เป็นตัวร้ายตัวหนึ่งที่เป็นชาวรัสเซียนะครับผมเป็นลอร์ดนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวร้ายที่อยู่ใน Deadpool ภาคที่ สอง ใครอยากชมเข้ามาชมกันเลยในคลิปของ thetonhero กับโอเมก้าเรนเจอร์ ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมสมาชิกของ thetonhero Channel ทุกทุกคนเลยและสวัสดีแฟนคลับทั่วทุกคนที่อยู่บนโลกนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศและในประเทศของเราและทักทายนะครับแฟนคลับที่รักพี่ต้นเสมอนะครับทั้งน้องๆเยาวชนทั่วๆไปเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เราจะพามาพบกับรายการดีๆแบบนี้ รายการรีวิวของเล่นพร้อมหลักการทางวิศวกรรมกับรายการของ thetonhero นั่น แมวตื่นเลย พี่ต้นแหกปากดังไปนิดนึงต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยเรามาทำท่าทางพร้อมกันสักนิดนึงดีไหม What's up guy? Cool man. Welcome back to thetonhero Channel เน่สำเนียงดีไหมเดี๋ยวพี่ต้นลองเป็น บี บี ซี World นิดนึงนะครับ Good morning. Good morning. Welcome บี บี ซี World Service เน่เหมือนไหมเหมือนไหมไปอ่านข่าวได้เลยเนาะสำหรับตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับผม ตัวนี้เขามีชื่อว่า Omega Red นะครับผมเขาเป็นฆาตกรหรืออาชญากรนะครับผมต้องเรียกว่าว่าเป็น Lord of Crime in Russia นะครับเป็นชาวรัสเซียเขามีชื่อว่า Agent Kari Robotnik นะครับผมคือเป็นหนึ่งใน Weapon X นะครับคือตัวนี้อยู่ Weapon X เลยนะครับเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในโครงการเดียวกันกับ Deadpool นะครับแล้วถูกติดคุกในภาคที่สองผลปรากฏว่าถูกแหกคุกได้ แล้วเราก็ไปเจอเขาฟาดฟันอยู่ซึ่งเบื้องต้นพี่ต้นไปทราบมาว่า Deadpool ภาคที่สามเนี่ยมีแน่นอนตัวนี้ Omega Red นะภาพเบอร์เลยเดี๋ยวถอยกลับมานิดนึงนะครับนะครับผมโอเคคราวนี้เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังตัวนี้เป็น Collection บาฟ นะครับ Build a Figure Sauron Sauron เป็น Collection ที่อยู่ใน Savage Land เป็น X-Men ตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ในยุคแรกๆเลยนะครับ เป็นยุคแบบไดโนเสาร์นะครับผม คราวนี้ Omega Red เป็นเบอร์ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ Deadpool ที่เป็น X-Men Trainee เป็นเบอร์ที่สองนะครับ แล้วก็ Deadpool Holiday ที่เป็นใส่กางเกงนะครับ อันที่สาม แล้วก็เป็น Wolverine เอ็กซ์ ยี่สิบสาม ในเวอร์ชัน Yellow Suit นะครับ แล้วก็เป็น Lady Deadpool แล้วก็ Bishop Collection นี้พี่ต้นพูดอย่างหนึ่งครับ มีสามตัวที่แม่ง rare นะครับ คือ Omega Red นะครับผม นี่ครับ Wolverine เอ็กซ์ ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ Bishop นะครับผม ตัวนี้นะครับต้องระวังนิดนึง พี่ต้นต้องขอขอบคุณนะท่านสมาชิกนะครับ ท่านหนึ่งพี่ต้นจำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครที่กำลังดูคลิปอยู่และเป็นสมาชิกท่านนั้นที่เข้ามาเตือนพี่ต้นก็เข้ามาทักทายกันนะครับ เขาได้เตือนว่า เอ็กซ์ ยี่สิบสาม ที่พี่ต้นซื้อนะครับผม กับคนคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นของเถื่อน และเป็นคนที่เป็นคนโกงนะครับเขาชื่อคุณนะครับคุณอะไรนะนามสกุลอะไรศาสตร์กูลศาสตร์ขำนะครับผมต้องระวังกันเลยนะพี่ต้นขออนุญาตดูนิดนึงนะครับคนดีๆคนเร็วๆแบบนี้นะครับเราต้องแชร์ ขอพูดผิดต้องไม่ใช่คนดีสิต้องเป็นคนเร็วๆนะครับผม นะครับเพราะว่าคนพวกนี้ไม่ควรให้มีที่ยืนบนสังคมถือว่าเป็นการแชร์แล้วกันนะครับให้ทุกคนได้ทราบนะครับว่าต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับผม การซื้อขายสินค้าอะไรก็ตามนะครับคราวนี้เองเนี่ยพี่ต้นขออนุญาตหาเลยนะครับนี่นะครับ นางใช้ชื่อ Facebook ว่ามาสองของครบนะครับผมต้องระวังเลยนะครับผมมันโกงนะครับ ระวังตัวไว้นะครับท่านผู้ชมนะก็ชื่อนะครับเวลาที่เขาเจอนะครับชื่อที่เขาส่งเลขที่บัญชีมาระวังไว้เลยคือนายอนุกูลศาสตร์ขำนะครับผมหรือล่าสุดกำลังมีปัญหากันทั่วโลกโซเชียลนะครับไอ้น้องบอนะครับที่บ้านมันอยู่ขอนแก่นต้องระวังนะครับเวลาซื้อของระวังด้วยนะครับท่านผู้ชมนะพี่ต้นมาฝากเตือนกันไว้นิดนึงนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับในการรีวิวตัว Omega Red กันนิดนึงนะครับคลิปนี้เองอาจจะมีเมื่อกี้อาจจะมีแบบเขาเรียกว่าเหมือนเราอารมณ์ขึ้นนิดนึงเพราะว่าพวกคนโกงมันเยอะนะครับพี่ต้นก็อยากจะเตือนไว้เดี๋ยวพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ไว้ให้นะครับพวกที่เป็นคนโกงหรือพวกที่เป็นแบ็คลิสต์ต่างๆนะครับนะคราวนี้เดี๋ยวเราเข้ามาสู่กระบวนการการรีวิวกันต่อนะครับตัวกล่องเป็นเวอร์ชั่นแบบนี้นะเป็นเวอร์ชั่นที่เป็น X-Men แบบนี้ด้านในกล่องนะครับผมก็แยกออกเป็นสองส่วนแบบนี้นี่เป็นส่วนที่เป็นท่อเคเบิลแบบนี้อ้าวหลุดออกมาเลยนะครับตัวนี้เองเนี่ยพี่ต้นต้องขอขอบคุณนะครับผมทางพี่แบงค์นะครับพานุพันธ์โทมัสบีนะครับผมพี่ชายที่แสนดีที่คือบอกได้เลยว่าพี่แบงค์เนี่ย พยายามหาของแบบนี้พี่ต้นได้เยอะมากๆเลยแล้วก็ใครที่สนใจตามหาสินค้าอะไรนะพี่แบงค์ลองทักได้เลยนะครับพี่แบงค์คือพานุพันธ์นะครับพี่แบงค์นะครับลูกชายชื่อน้องโทชินะครับร้านโทชิ toy นะครับใครที่สนใจตัวไหนก็ลองตามหาได้เลยพี่ต้นแนะนำจริงๆสั่งปุ๊บส่งไวขายจริงส่งดีนะครับผมแพ็คสวยมากๆนะครับ โอ้นี่พี่ต้นแกะให้ดูเลยนี่ สวยมากๆนี่ครับพี่ต้นขออนุญาตเก็บกล่องก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะตั้งโชว์ข้างๆนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นหลอดของฮ่องกงนะครับส่วนใหญ่พี่ต้นก็มีความสงสัยมากๆเลยคือหลอดฮ่องกงเองเนี่ยมันเป็นหลอดที่เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับ เขาเรียกว่าเอ่อมันเหมือนกับได้เร็วกว่าฝั่งไทยนะผู้ชมเนาะก็เลยได้ออกมาค่อนข้างดีเลยแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้คือใหญ่มากจริงนะครับแต่ถ้าไปเทียบไซส์กับโอเมก้านะครับโอเมก้าในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะในส่วนของงานงาน toy bit พี่ต้นว่าตัวเนี้ยยังเล็กลงไปเลยนะจริงๆตัวนี้เนี่ยพี่แบงค์เขาแจ้งพี่ต้นว่าที่พี่แบงค์เขาทำสีมาให้นะครับผมลงสีเงินด้วยปากกาของเอ่อเขาเรียกปากกาเคมีนะครับในส่วนของ เขาเรียกปากกาอะไรนะปากกาของกันดั้มเออพี่ต้นก็งงนึกไม่ออกสักทีนะครับพี่แบงก์ก็ลงมาสวยมากๆเลยนี่ก็จะเป็นแบบนี้ คือใหญ่แล้วก็เจ๋งมากท่านผู้ชม เนี่ยแล้วคือเนื้อมันแน่นมากท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ครับแล้วก็มีตัวนี้มาให้เป็นท่อเคเบิลแบบนี้นะครับจริงๆท่อมันสวมมาให้แล้วสองอันนะครับก็คือท่อเล็กแบบนี้นะครับผมคราวนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าเรามาเริ่มจากตัวท่อกันก่อนเลยนะครับ ตัวท่อตัวนี้นะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับให้มาเป็นยางโพลีพรอพิลีนนะครับผมเป็นข้อต่อชนิด hook joint แล้วก็มีแกนนะครับผมแกนก็จะมีตัวหนึ่งหุ้มไว้นะครับเป็นปลายแกนแล้วก็ตัวนี้อันหนึ่งนะครับเป็นปลายแกนนะครับตัวนี้เนี่ยต้องแนะนำว่ามันดัดไม่ได้แต่ก็ต้องระวังนะครับเวลาเราตากแดดนานๆเนี่ยมันห้อยแน่ๆนะท่านผู้ชมต้องระวังนิดนึงนะครับส่วนต่อมานะครับผมก็คือตัวนี้ มันเป็นจอยขนาดเล็กแบบนี้นี่เห็นไหมเนี่ยครับมันเป็นทรงเล็กแบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะเอาเก็บอีกทีนึงนะครับพี่ต้นชอบใช้ตัวใหญ่มากกว่านะครับผมแล้วก็เรามาดูตัว figure กันนะครับตัว figure พี่ต้นขออนุญาตนิดนึงนะผู้ชมขออนุญาตหมุนให้ดูนิดนึงคือคือเราไม่ได้เรียกว่าอวดนะพี่ต้นคือตามหานานมากแล้วก็พี่ต้นดีใจมากๆที่พี่แบงค์นะครับทักทายมาแล้วก็บอกว่าพี่มีนะครับแล้วพี่ต้นเองก็แบบคือพี่แบงค์คือดีมากๆท่านผู้ชมคนใดนะที่อยากได้สินค้านะพี่แบงค์ไม่ได้ขายแม้ไม่ได้ขายแค่ของเล่นนะครับผมพี่แบงค์มีตู้โชว์ด้วยนะครับผมอยู่ที่ร้านพี่ต้นขออนุญาตแนะนำนิดนึงอยากแนะนำมานานแล้วนะครับเป็นอยู่ที่ร้าน Mega Plaza ชั้นหนึ่งเลยนะครับผมชื่อร้านว่าคามู toy นะครับเป็นคามู toy แอนด์โชว์เคสพี่แบงค์อยู่ตู้ที่หนึ่งนะครับพี่แบงค์ก็จะมี showcase อยู่ในตู้เยอะแยะมากมายเลยหรือใครสนใจก็ลองติดต่อไปที่นี่ได้เลยนะครับผมเพจ ToshiToys นะครับผมพี่แบงค์คือคนนี้นะครับนี่พานุพันธ์โทมัสนะครับผมก็จะเป็นรูปของลูกชายของเขาคือโทชินะครับก็ลองติดต่อได้เลยมีของเยอะแยะมากมายเลยนะครับคราวนี้เรามาลองดูนะครับที่พี่แบงค์เขาส่งต่อความสุขแบบนี้ให้พี่ต้นนะครับมาลองดูที่แขนก่อนเลยแขนยกได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างแข็ง จริงๆมันเป็นพลาสติกประเภทโพลีโพรพิลีนนะแต่มันค่อนข้างแข็งแล้วก็พอเวลาเรายกเองเนี่ยตัวเสื้อตรงนี้มันจะกระเดิดขึ้นมาด้วยนะครับมันก็เลยได้อยู่ที่ประมาณสักในมุมความรู้สึกของ thetonhero เนี่ยมันน่าจะประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับผมตัวแขน bicep หมุนได้สามร้อยหกสิบท่อนข้อต่อตรงนี้เป็นข้อต่อ double joint นะครับแขนตรงนี้นะครับข้อมือหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับขยับขึ้นลงได้จุดตรงนี้จะมีรูไว้สำหรับเสียบตัวท่อเคเบิลนะครับที่เป็นเหมือนพลังของเขานะครับส่วนหัวนะครับหัวตรงนี้ผมค่อนข้างมีลักษณะทั้งนิ่มทั้งทั้งนิ่มทั้งแข็งนะแล้วก็มีประเด็นคือหัวตรงนี้อาจจะมีการแตกหักได้ง่ายนะครับผมก็ต้องระวังนิดนึงนี่ตรงนี้นะครับหัวหมุนได้สามร้อยหกสิบไหมไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมก็ได้นิดหน่อยเพราะว่าข้างหน้าแข็งนะครับตัวหน้าคือสวยมากท่านผู้ชมลองดูตรงนี้ ใครที่เคยดู Deadpool จะคิดว่าเขาดัดฟันไม่ใช่นะเขาถ่างขากล้ามขากรรไกรออกเงี้ย ถ่างออกมาเหมือนคล้ายๆโจ๊กเกอร์ท่านผู้ชมนะต่อมานะครับเรามาดูช่วงท่อนอกตรงนี้นะครับผมอกเนี่ยพี่ต้นคิดว่าน่าจะก้มยากเพราะว่าติดตัวที่เป็น สายล้างตรงนี้นะครับอกก็ก้มได้ประมาณนี้นี่ก้มได้ประมาณนี้เห็นไหมนี่ครับแล้วก็เงยได้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมไม่ได้มากเห็นไหมครับถ้าเห็นตรงนี้เนาะคราวนี้ตัวฟินของ Omega Red มันอยู่ตรงนี้ไว้ท่านผู้ชม พร้อมจะดูพร้อมพี่ต้นไหมดูตรงนี้นะครับท่อนนี้นะครับท่อนแขนตรงนี้นะมันมี Butterfly Joint นี่ เออนี่ Butterfly Joint เห็นไหมดูปลีกสะบักตรงนี้นะครับเห็นไหมมันไม่มีข้อต่อ Butterfly Joint ตรงนี้เห็นไหมยื่นออกมาเราสามารถทำเป็นอย่างนี้ได้เย้ เท่มากเห็นไหมครับท่านผู้ชมมันก็สามารถปล่อยพลังได้เท่ๆเลยนะครับเป็น Butterfly Joint นะครับผมส่วนเอวหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับท่านผู้ชมนะครับมี ค่อนข้างมีกลิ่นของสีสีที่เป็นสีของกันดั้มนะครับแล้วก็สีเนี่ยอาจจะมีรอยเหนียวนิดนึงแต่พี่ต้นถือว่าเนียนนะข้างนี้เนียนมากแบบสวยเลยนะครับส่วนข้างนี้อาจจะมีรอยเหนียวนิดนึงแต่พี่ต้นมีความรู้สึกว่าลงมาพี่แบงค์ลงมาได้สวยมากนะครับขานะครับยกได้ที่ประมาณเก้าสิบองศานะครับข้อต่อนี้หมุนได้สามร้อยหกสิบไหมเรามาดูกัน โอ้โห หมุนได้สามร้อยหกสิบเอ้ยแต่แน่นมากเอ้ยระวังหักนะครับข้างนี้ล่ะอะไรแน่นๆเงี้ยมันต้องเสี่ยง หมุนได้ไหมเอ้ยหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับท่านผู้ชมแต่แน่นจริงแน่นมากแน่นจนน่ากลัวนะครับข้อต่อนะครับท่อนนี้จะเห็นว่าเป็นเหมือนเกราะนะแต่จริงๆแล้วมันอยู่ตรงท่อนของ double joint เห็นไหมมันอยู่ท่อนนี้พอดีนะครับและรูปทรงเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมเขาติดกาวแบบนี้นี่เห็นไหมเป็นเดือยนะครับเดือยท่อนที่หนึ่งกับเดือยตรงกลางติดกาวตรงข้อศอกมานะครับก็ตรงข้อเข่ามามันก็เลยไม่หลุดนะครับผมสวยนะในมุมของ thetonhero มองว่าเป็นคอลเลกชันที่สวยมากๆนะครับทั้งเซตเนี่ยแทบจะหายากมากนะใครที่จะ pre-order นะอย่างน้อยก็ เจ็ดพัน บวกอ่ะพี่ต้นบอกเลยนะครับค่อนข้างหายากเลยนะครับโอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูในจุดของการใส่อาวุธกันบ้างนะครับ พี่ต้นแบบเออพี่ต้นชอบมากท่านผู้ชมตัวนี้คืออาจจะเป็น the best of the year ของพี่ต้นปีนี้ก็ได้นะครับผม คือตอนนี้หลายคนถามว่าพี่ต้นครับ พี่ต้นไม่สะสม เอ็ม ซี ยู แล้วเหรอครับ คืออย่างนี้ท่านผู้ชมพี่ต้นเองอ่ะเก็บตัวเองมานานพอสมควรเลยนะที่กว่าจะได้มาสะสม comics นะครับก็มาเจอพี่ท่านหนึ่งก็คือพี่บุ๊กนะครับแล้วก็คุณรามอนส์นะครับแล้วก็น้องชายสุด love เลยนะครับน้องไกด์เองแล้วก็น้องแจ็คโรเจอร์นะครับผมก็ มาแบบเป็นสาย comics เหมือนกันเราก็เลยแบบเฮ้ยในเมื่อมีแก๊งมีพวกกว่ามันต้องสะสมแล้วแหละนะครับเราก็เลยกลับมาสะสม comics เลยแบบอย่างเปิดเผยมากๆนะครับคราวนี้พี่ต้นเองก็เป็นสาย X-Men อยู่แล้วเพราะว่าเรามันเป็นยุค เก้าสิบ เนาะยุคเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วครับตามอายุของคนเลยนะครับผมก็จำเป็นจะต้องแบบโอ้กลับมานะครับในพื้นฐานของ X-Men นะครับ X-Men เนี่ยเป็นเปรียบเสมือนเอ่อดราก้อนบอลฝั่งฝั่งของไอเนี่ยฝั่งของอเมริกาท่านผู้ชมเพราะว่าเขาฮิตมากๆที่อเมริกานะอย่างพี่ต้นเคยได้พูดคุยกับหลายๆช่องที่เป็นช่องดังๆเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยก็เปรียบเสมือนมีดราก้อนบอลนะครับในดวงใจโดราเอมอนอะไรเงี้ยแต่ฝั่งเขาก็จะมีพวกเนี้ยครับ X-Men นะครับอะไรเงี้ยก็เป็นหนึ่งในดวงใจของพวกเขานะครับผมเน่ พี่ต้นก็จะใส่อย่างนี้ไปเห็นไหมครับ แล้วพี่ต้นก็จะใส่ตัวนี้ไปอีกอันหนึ่ง มีความรู้สึกว่าท่อยาวสวยกว่าเยอะนะครับเนี่ย ท่อยาวคือสวยเลยอะแต่คราวนี้ ให้พี่ต้นการันตีปะล่ะ พี่ต้นบอกเลยว่า พี่ต้นตั้งอยู่ในตู้โชว์ข้างบนน่ะ แดดกิน แน่นอนแดดกินในความหมายคือ แดดทำให้ย้วยแน่นอนครับเนี่ยเนี่ยมันมาแล้วนะยังไม่ทันไรนี่ย้วยแล้วอ่ะนี่ นะครับอ่ะเรียบร้อยเป็นแบบนี้แล้วกันท่านผู้ชม ใครสาวกนี่เดดพูลต้องมีตัวนี้เว้ยจริงๆนะครับนี่หมุนให้ดูเลยก่อนจะเข้าสู่กระบวนการของการ ramp up นะครับให้พี่เบ๋เราช่วยซูมนิดนึงนี่ นี่ อย่างนี้เลยอ่ะพร้อมไหมครับท่านผู้ชมห้า สี่ สาม สองช็อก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 อ้าวไม่ชักด้วยนะครับนี่ สวยมากนี่ครับสวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆนะครับ ใครที่เป็นสาย comic ต้องมีนะว้าโอเคเดี๋ยวเราลองมา ramp up กันดีกว่าวางข้างนี้มั่งนี่เดี๋ยวพี่ต้นปรับท่าทางนิดนึงก่อน มันเอียงไปนิดนึงเดี๋ยวมันล้ม นะครับพี่ต้นขออนุญาตเน่ นี่ครับ เน่เห็นไหม เดี๋ยวเรามา ramp up กันเลยดีกว่านะครับผมกับ สี่ category by วิศวกรรมนะครับคือโดยหลัก engineering แยกไปในส่วนของ texture detail นะครับ ergonomic นะครับ by engineering หรือ accuracy นะครับหรือว่า articulation หรือ accuracy หรือ motion study ต่างๆและสุดท้ายคือจบด้วย appearance และ function นะครับผมเรามาเริ่มกันที่ design นะครับและก็ texture ตัวนี้ต้องขออนุญาตอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมขออนุญาตตรงนี้เลยจริงๆคือ ไม่ได้เวอร์คือพี่ต้นชอบจริงๆถ้าใครสังเกตตั้งแต่ต้นคลิป พวกระเบิด และดูกล้ามหน้าเนี่ยคือ Hasbro นี่คือ คือต้องบอกเลยว่าคือพัฒนามาเยอะมากและดูท่อนะครับดูพวกไปต่างๆเห็นไหมไปนี่คือสวยมากนะครับพี่ต้นบอกเลยไม่นานมันงอแน่นอนเดี๋ยวพี่ต้นจะต้องปล่อยมันลงที่พื้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้คือสวยมากๆแล้วก็กล้ามเนื้อทุกสัดส่วนคือสวยเลยแต่ถามว่ามันเนียนเท่าตัวสไตร์ที่พี่ต้นรีวิวเมื่อกี้ไหมยังไม่เท่า ตัวนี้ถือว่าสวยในระดับรองลงมานะครับผมงานดีไซน์งานท่องานโมนต่างๆก็ อาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้ดูแบบยากมากนักแต่มีจุดหนึ่งที่สะกิดใจพี่ต้นมากจริงคือเกราะด้านบนเป็นลายรวงผึ้งรวงผึ้งคือไม่ได้หลอกผึ้งนะรวงผึ้งคือเป็นเหมือนรังผึ้งเป็นตารางหมากรุกคือสวยมากใครที่มีตัวนี้ลองไปดูได้ที่เกราะด้านบนตรงนี้คือสวยจริงส่วนต่อมาคือ articulation by ergonomic engineering หรือ motion study นะครับใครที่รู้หลักการพวกนี้เนี่ย motion study หรือ ergonomic คือการเคลื่อนไหวตามหลักกายศาสตร์กายศาสตร์ของการเคลื่อนไหวคือถ้าเราขยับโดยที่ไม่ฝืนร่างกายเมื่อกี้พี่ต้นไม่ได้ฝืนขยับซ้ายขยับขวาขยับหน้าขยับหลังหมุนหัวหมุนอะไรเงี้ยมันคือสิ่งที่เรียกว่า good นะครับเพราะมันอยู่ใน stride zone Strike Zone หมายถึงอะไร ยกตัวอย่างเช่นตัวเรานะครับ ตัวเราถ้ามีพื้นที่ area ใน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราสามารถหมุนซ้าย หมุนขวา หมุนหน้า หมุนหลัง ก้มงอเงย โดยที่ไม่ฝืนตัวเอง นี่แหละครับคือโซนของเรา เช่นเดียวกันกับ figure ถ้าเราสามารถยกแขนขยับซ้าย ขยับขวา ขยับหน้า ขยับหลัง มี Butterfly Joint นี่ก็คือ Ergonomic by Engineering นะครับผม หรือ Articulation ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ และ Special สุดๆคือมันให้ Butterfly Joint นะครับ หรือข้อต่อตรงสะบักหลัง แต่สิ่งที่พี่ต้นโกรธที่สุดเลย ยังไม่เคยเห็นมาเลย พวกตัวละครตัวร้ายใหญ่ๆบางตัว ตรงนี้มันไม่มีมาให้อีกแล้วเสียดาย คือถ้ามันมีมานี่จัด โอ้มันมากนะครับ ท่าทางนะครับ สุดท้ายคือการลงสี พี่ต้นคิดว่าสีอาจจะไม่ได้สวยมากนะ พี่แบงก์ก็เลยช่วยลงสีให้พี่ต้นเป็นสีเงินนะครับผม ก็ออกมาได้ดีมากๆ ทุกสัดส่วนดีมาก สีที่หน้านี่สวยกว่าตัวสไตร์เยอะเลยนะครับหากใครที่รัก The Tonhero Channel นะครับผม อย่าลืมนะครับ cap screen หน้าจอดีๆ แบบนี้ไปตามหากันได้เลยในแคปชั่นสุดท้ายที่พี่ต้นจะบอกให้ฟังว่าความคุ้มค่าอยู่ที่ระดับ สิบกระโหลกโอ้อ๋อแล้วมีคนถามว่าพี่ต้น ผมยาวมาก หนวดยาวมาก เอางี้ตรงๆเลยท่านผู้ชม ร้านมันเจ๊งไปแล้ว ร้านตัดผมมันเจ๊งไปแล้วนะครับ ในช่วงโควิดมันเจ๊งไปแล้ว พี่ต้นเองก็พยายามจะไว้ผม ลองไว้ผมให้เป็นแบบจอห์นวิกอะ ว้าไม่ใช่นะ ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ พี่ต้นแนะนำร้านค้าดีๆเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ร้านแรกเลยซื้อขายนะครับ ขายส่งขายปลีกสินค้า Hasbro by พี่โอเล่นะครับ ร้านที่สอง Hobby Game by ณเดชน์พี่เดชสุทัศน์ และร้านอื่นๆอีกมากมายว่าจะเป็นพี่โอโอวันเดย์ toy นะครับ พี่แบงค์ที่หาสินค้าดีๆแบบนี้ให้พี่ต้น พี่แบงค์พานุพันธ์โทมัสนะครับผม ร้าน ToshiToys พี่วินธนวิน ร้าน Star ร้าน Star Fan Toy หรือแม้กระทั่งร้านอื่นๆอีกมากมาย หรือใครที่จะไปตู้ของมีแบงค์ที่ชั้นหนึ่ง Mega Plaza คูมะ toy แอนด์โชเคสได้เลยนะครับผม พี่ต้นจะแชร์ end credit ไว้ให้ว่ามีร้านไหนบ้างนะครับผม และจะมีโอกาสมาทำคลิปแนะนำให้ด้วยว่าร้านนั้นๆ เป็นยังไงและพี่แต่ละคนเป็นแบบไหนนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ thetonhero Channel ต้องขออนุญาตร่ำลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับ หากมีข้อสงสัยซักถามอะไรอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมและที่สำคัญรักคลิปนี้รักงาน Deadpool รักงานตัวร้ายแบบนี้ และรักในความเป็น X-Men อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ I love you พรุ่งนี้เจอตัวไหนไปดูกันอีกทีนึงนะ บาย